ทุกคนฟังให้ดี นี่คือความจริง ใครที่พูดผิดไปจากนี้ ขอให้มึงวิบัติชิบหาย เพราะที่พูดผิดไปจากนี้คือความเท็จ ความจริงอยู่ตรงนี้ ความจริงย้อนกลับไปนะ จริงๆแล้วมันมีสัญญาระหว่างครูนัทกับพระคึกฤทธิ์ที่ครูนัทจะไม่พูดถึง แต่ครูนัทถูกพาดพิง และถูกดึงเข้ากระแส แล้วกูเดือดร้อน กูเสียหาย ต้องพูด แล้วกูไม่สนใจด้วย จะขึ้นไต่สวนศาลอีกกูก็เอา กูสู้ค่ะ กูสู้มาขนาดนี้ ย้อนกลับไป สมัยครูนัทเปิดเพจ เพจหนึ่งนะคะ เป็นเพจที่ต่อต้านการสอนของพระคึกฤทธิ์ เพราะพระคึกฤทธิ์ตัดพระไตรปิฎก จะย้อนเล่าให้ฟังทั้งหมดนะ พระคึกฤทธิ์ตัดพระไตรปิฎก บอกว่าตัวเองจะออกพุทธวจนะมาใช้แทนพระไตรปิฎกทั้งโลก กูมีคลิปด้วยค่ะ แล้วเปิดหลายรอบแล้ว กูอยากจะพูดมานานแล้วแต่พูดไม่ได้ เพราะมันมีสัญญา แต่ในเมื่อวันนี้กูถูกพาดพิงกูขอพูดค่ะ กูมีสิทธิ์พูดสิทธิ์นั้นโยนกลับมาหามือครูนัทเต็มร้อย วันนี้พูด อืม นะคะ ใช่ค่ะ มันจะมีเป็นคนที่ไม่ได้ติดตามแล้วฟังความข้างเดียว ถ้าสติปัญญาฟังความข้างเดียวได้แค่นี้ก็สติปัญญาแค่นี้ มึงอย่าไปทำข่าว มึงอย่าไปทำอะไรเลย เพราะสติปัญญามึงแค่นี้ จริง ใครก็ตามนะ ที่ติดตามข่าวข้างเดียวนะ อืม เอานะ ย้อนกลับไปสิบกว่าปีก่อน พระคึกฤทธิ์นะคะ ท่านมีนโยบายตัดพระไตรปิฎก แล้วจะทำพุทธวจนะปิฎกมาใช้แทนพระไตรปิฎกทั้งโลก อยากฟังคลิปไหมล่ะ มีคลิปหมดเลย มีทุกคลิป มาฟังสิ มีทุกคลิป ครูนัทก็เห็นว่ามันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้อง แล้วสิ่งที่ท่านสอนคือท่านไม่เอาคำสาวก ท่านบอกว่าท่านเอาเฉพาะคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น อรรถกถาไม่เอา แล้วด่ามจร มมล เรียนเดรัจฉานวิชาต่างๆนานา คือท่านละลานคนเข้าไปทั่ว ละลานเข้าไปหมด ทั้งๆที่ท่านเข้าใจคำว่าเดรัจฉานวิชาผิดนะคะ ครูนัทก็ร้องเรียนเรื่องนี้ไปสำนักพุทธค่ะ ร้องเรียนไปสำนักพุทธด้วยค่ะ ในเรื่องแต่ครูนัทร้องเรียนไม่มีเรื่องอื่นนะ ร้องเรียนเรื่องพระคึกฤทธิ์ตัดพระไตรปิฎกและสอนบิดเบือน ไม่มีเรื่องอื่นนะคะ เรื่องนี้ ส่วนเรื่องของหนังสือฉบับนั้นเป็น น้องผู้หญิงน้องพยาบาล ที่เป็นคนร้องไม่ใช่ครูนัทไม่ใช่เรื่องของครูนัทเพราะครูนัทไม่ได้ถูก ไม่ได้ถูกพระคึกครูนัทไม่เคยเจอพระคึกฤทธิ์เลย กราบก็ไม่เคยกราบมีเจอกันในศาลครั้งเดียวที่เขามาคดีของลูกศิษย์เขาที่ลูกศิษย์เขาฟ้องเขา ครูนัทกับพระคึกฤทธิ์ไม่เคยเจอกันและครูนัทไม่เคยกราบพระคึกฤทธิ์แม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคย ยกมือไหว้ยังไม่เคยเลย ฟังให้ดี นะ ครูนัทก็ไปร้องเรียนกันเรื่องนี้นะคะลูกศิษย์เขากลุ่มลูกศิษย์เขา ซึ่งมีการถวายเงินถวายทองถวายที่อะไรก็ไม่รู้ก็ไปร้องเรียนก็คือร่วมกันไปร้องเรียนก็ต่างคนต่างร้องเรียนประเด็นตัวเอง ครูนัทพระอาจารย์สมบูรณ์นะคะพระมหาสมบูรณ์นี่แหละค่ะ และคณะครูบาอาจารย์อีกเยอะแยะ อีกหลายรูปหลายท่าน นะคะมหาศรีด้วยท่านมหาภาคภูมินะคะ และอีกหลายท่าน ร่วมกันไปร้องเรียนอันนี้คือเรื่องที่ครูนัทร้องเรียน คือเรื่องพระคึกฤทธิ์ตัดพระไตรปิฎกสอนผิดบิดเบือน ไม่ใช่เรื่องตามหนังสือฉบับนี้ มาฟังให้ดีนะส่งไปให้พุทธฟังด้วย นักข่าวคนไหนรู้จักกันส่งไปด้วย รู้จักฟังความให้มันทุกข้างด้วย มีอะไรข้องใจมาถาม เวลาพูดไปแล้วเนี่ยมัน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 ไม่ถูกมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้ไม่ให้ความเป็นธรรมกับใครเขาไม่ถูกต้องอ่ะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็มีกลุ่มลูกศิษย์ ของพระคึกฤทธิ์เขาฟ้องกันเองเรื่องคดีของเขา เป็นข่าวดังไปทั่ว นั่นเขาฟ้องคดีอาญากันพระคึกฤทธิ์เป็นจำเลยเขาฟ้องคดีอาญาพระคึกฤทธิ์ และด้วยความที่เขาเข้าใจผิดกันหรืออย่างไรไม่รู้ นะคะ พอฟ้องไปปุ๊บศาลประทับฟ้องมีการทำข่าวครูนัทแชร์ข่าว แชร์ข่าวนั้นขึ้นมาพระคึกฤทธิ์ฟ้องครูนัทว่าครูนัทแชร์ข่าวนี่คือความจริง มาดูสำนวนได้ ฟ้องว่าครูนัทแชร์ข่าวครูนัทแชร์ข่าวถูกฟ้องว่าแชร์ข่าว เอาล่ะเขาในเมื่อเขาถอนฟ้องกันไปแล้ว นะคะหลังจากครูนัทหลังจากที่เขาฟ้องครูนัทแล้วนะทางลูกศิษย์เขาถอนฟ้อง นำมาสู่ภาพ ถอนฟ้องพระคึกฤทธิ์ เอาไปดูในโซเชียลได้ นะคะเป็นเรื่องอดีตศิษย์วัดนาป่าพงไม่เกี่ยวกับกูค่ะ ไม่เกี่ยวเลยค่ะ ชื่อโจทก์ผู้ฟ้องคือพระคึกฤทธิ์ค่ะ พระคึกฤทธิ์เป็นคนเซ็นฟ้องค่ะ เป็นโจทก์ผู้ฟ้องคดีค่ะ นะคะ นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะ พระคึกฤทธิ์ยังให้สัมภาษณ์ในสื่อ ว่าพระคึกฤทธิ์เนี่ยให้ลูกศิษย์มาฟ้องครูนัทกับพวก เอ่ยชื่อครูนัทเลย กับพวกอีกหลายคน ซึ่งเป็นความจริง อันนี้เป็นความจริงท่านให้ลูกศิษย์มาฟ้อง ฟ้องพวกเราทั้งหมดยี่สิบคดีแพ้เราสิบแปดคดี ชนะเราสองคดีคุณพุทธฟังไว้ให้ดีนะ แพ้เราสิบแปดคดี ชนะเราสองคดี อีที่แพ้กูสิบแปดคดีไม่พูด ชิบหาย อีคนที่มันเขียนถึงเนี่ยทำไมไม่พูดแพ้กูสิบแปดคดีทำไมไม่พูด หืม ชนะกูสองคดีคือชนะคดีคุณวันกับชนะคดีคุณนัท ส่วนคดีของพระคึกฤทธิ์ที่พระคึกฤทธิ์เป็นโจทก์ นะคะศาลให้ไกล่เกลี่ยกัน พระคึกฤทธิ์ยื่นข้อเสนอผ่านทนายความมาจริงเท็จไม่รู้แต่มันผ่านทนายความมา ทนายเขาบอกว่าเนี่ย ให้คุณนัทปิดเพจ ปิดเพจเปิดทำซะ แล้วก็โพสต์ขอขมา แค่โพสต์ขอขมาพอไม่ต้องเข้าไปเจอโพสต์ขอขมาพอ และเขาจะไม่ฟ้อง แอดมิน และสมาชิกเพจครูนัทอีกเป็นร้อยคดี พวกเราโดนฟ้องกันไปห้าหกคนทุกคนนึกนะนึกภาพเลยนะครูนัทเนี่ยมีประเด็นกับพระคึกฤทธิ์หันหน้าเข้าสู้กับพระคึกฤทธิ์หลังครูนัทแบกสมาชิกและเพื่อนอีกเจ็ดแปดคน แล้วสู้ แล้วทุกคนบนหลังครูนัทปลอดภัยทุกคนคนสุดท้ายที่รอดออกมาและปลอดภัยคือครูนัท ครูนักเลงพอค่ะ กูไม่เคยทิ้งใครด้วยค่ะ ไม่เคยทิ้งใครรับผิดชอบทุกคน ทนายเขาเอาสำนวนมาเลยเอาหลักฐานมาเลยว่ามีสมาชิกเพจของคุณนัทเนี่ย ไปด่าพระคึกฤทธิ์อีกเยอะ เพราะฉะนั้น ให้มันจบไปด้วยการที่ปิดเพจซะแล้วเขาจะไม่ฟ้องเราแลกกัน นี่คือความจริง ไอ้นะไอ้การขอขมานั้นน่ะ ที่อีกระเทยเนี่ยมันพูดว่าขอขมาแล้วด่าเขาอ่ะ คือกูขอขมาเพราะเขาขอให้กูขอขมามึงชัดหรือยัง มึงไปดูในข่าวสิ เขาแลกกับกู เขายื่นหมูยื่นแมวกับกู มึงไปดูสิ มันใช่ที่ไหนล่ะ ที่มึงพูดน่ะมันไม่ใช่เลย เขายื่นหมูยื่นแมวกับกูค่ะเขายื่นหมูยื่นแมวค่ะ เขาขอแค่นี้ค่ะ หนึ่งปิดเพจ สอง สอง อ่าไม่พูดถึงเขา ไม่แชร์เรื่องของเขา ซึ่งตั้งแต่นั้นมากูไม่เคยแชร์ไม่เคยพูดเลยค่ะ แล้วที่ครูนัทแชร์จากเพจบิ๊กเกียนก็ไม่ใช่เรื่องของเขาค่ะตอนนี้มันมีเรื่องพระกับสีกาอยู่เยอะแยะ ไม่แล้วที่แชร์เพจบิ๊กเกียนมาไม่มีเคยพูดเรื่องของเขาค่ะ บิ๊กเกียนไม่ได้พูดชื่อค่ะ ไม่มีอะไรที่เป็นชื่อค่ะแต่ปรากฏว่าหนังสือฉบับนั้นน่ะที่พูดเรื่องลวนลามอ่ะ มันแดงขึ้นมาวันนี้แล้วมีคนรู้ว่าเป็นเขาเป็นพระคึกฤทธิ์ก็เพราะว่าอีนี่อีพวกนี้ อีพวกสื่อด้วย รวมถึงพุทธด้วย เข้าใจยัง มันไม่มีใครพูดถึงเขาเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ หนังสือฉบับนี้ไม่มีชื่อค่ะบิ๊กเกียนเขาปิดเรียบร้อยค่ะ แล้วข่าวที่บิ๊กเกียนพูดถึงเนี่ยว่าบิ๊กเต่าจะไปดำเนินการนู่นนั่นนี่ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อค่ะ วันนี้มีเรื่องพระรายวัน แล้วมึงไปเปิดประเด็นเป็นเรื่องพระคึกฤทธิ์ทำไมกูถามหน่อย ใครเป็นคนลื้อมึงลื้อหรือกูลื้อ ใครเป็นคนเอาเรื่องข้านี้เข้ากระแสมึงเอาเรื่องเข้ากระแสหรือกูเอาเรื่องเข้ากระแส มึงหรือกูกันแน่ กูถามหน่อย แล้ววันนี้แต่ละคนแต่ละคนลุมด่าลุมอะไรกูแล้วให้กูนั่งอยู่เฉยๆขอโทษกูไม่ใช่ควาย กูมีสิทธิ์ตอบโต้ มาต่อที่คดีอื่น คดีอื่นเป็นคดีที่พระคึกฤทธิ์เป็นคนบอกว่าให้ลูกศิษย์มาฟ้องแล้วชนะคดีเราได้เงินเราไปด้วยค่ะ เราจ่ายค่าเสียหายให้กับเขา นะคะ เราจ่ายค่าปรับศาลให้กับเขา นะคะ คดีจบที่ศาล ไม่เอาผิดอ่าไม่เอาเราติดคุก แต่บอกว่าเราผิดนะเราทำแบบนี้ไม่ได้นะเราผิดนะ แต่ศาลเมตตารอการลงโทษให้เราเพราะเห็นแก่เจตนาที่ดีของเรากับพระพุทธศาสนา กูถึงรอดมานั่งอยู่ทุกวันนี้และยังมีปัญญาใส่คุยว่าความ วันนี้ที่พูด ไม่มีเจตนาจะพูดพาดพิงถึงพระคึกฤทธิ์แต่มันมาจากพุทธอภิวัน และก็ไอไอโพสต์นรกนรกชั่วของอีกระเทยเฒ่า แล้วจะบอกให้เลยนะข่าวทั้งหลายแหล่ที่กระโดดงับงับงับกันเนี่ย นะ ไอเรื่องรูปลับสามรูปก็ดีนะหนึ่งอะไรนะ สองอะไรของเขาอะ ที่เขาพูดน่ะนะคะหนึ่งทอสองสอสามพอหนึ่งทอ กระโดดงับกันเข้าไปสิ เป็นไงดิบหงายไหม ดิบหงายไหม เออดิบหงายไหม ออกจากคำหยาบออกจากปากก็มันด่าหยาบ มันหยาบมาหยาบไปสิถูกต้องไหม ถูกต้องไหมมึงด่ากูหยาบได้คนเดียวเหรอ มันมีกฎหมาย ห้ามกูด่าหยาบเหรอถ้ามึงเหี้ยกูต้องเหี้ยกับมึง คนดีชนะคนชั่วไม่ได้ จำไว้ คนดีชนะคนชั่วไม่ได้มันต้องคนชั่วชนะคนชั่วถ้ามึงชั่วมากูชั่วกลับไม่โกง มึงไม่ต้องเอามาพูดเลยว่ากูพูดหยาบกูอะไรต่อกูอะไรกูไม่เคยพูดหยาบกับคนดีกูพูดหยาบกับคนเหี้ยเท่านั้น แล้วกูไม่สนใจด้วย เพราะว่ากูไม่ได้มีอัตตาตัวตนหรือกูมีหัวโขนของความเป็นด็อกเตอร์เป็นครูบาอาจารย์เหี้ยอะไรกูไม่สนใจ ใครด่ากูเหี้ยๆกูด่ากลับค่ะ และกูไม่ใช้กฎหมายด้วยค่ะเพราะกฎหมายเอาผิดคนเหี้ยไม่ได้ มึงเหี้ยเกินไป ใช้กฎหมายไม่ได้ มึงต้องเจอแบบนี้ถึงจะถูกแล้วเข้าใจยัง เข้าใจยัง นะ มึงไม่มีอะไรจะสู้กับกู มึงไม่มีข้อเท็จจริงอะไรจะสู้กับกูมึงก็มาบอกว่ากูหยาบ กูพูดหยาบเนี่ยเหรอสิ่งที่มึงสู้กูได้มีแค่นี้ใช่ไหมกระจอกชิบหาย โคตรกระจอกเลย เออ อันนี้เรื่องชี้แจงคุณพุทธถ้าคุณพุทธมีปัญหาติดต่อมา คุณพุทธอยากรู้อะไรติดต่อมาถามมา ยินดีเสมอ ยินดีเสมอนะเพราะฉะนั้นที่คุณพุทธมาพูดว่า หนังสือฉบับนั้นเจ้าของหนังสือฉบับนั้นถูกศาลพิพากษาว่ามีความผิด และใส่ร้ายพระคึกฤทธิ์ไม่จริงไม่เป็นความจริง คุณพุทธพูดผิดจะโกหกหรือไม่ก็แล้วแต่ไม่เป็นความจริงนี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองที่คุณพุทธพูดมาเอาโพสต์ของจตุรงค์มาเกี่ยวข้องกับหนังสือฉบับนี้เป็นคนละเรื่องกัน คุณพุทธเชื่อมโยงผิดอีก คุณพุทธผิดอีก และที่คุณพุทธบอกว่าไปกราบพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ไม่เป็นความจริงไม่มีใครเคยไปกราบพระอาจารย์คึกฤทธิ์ทั้งสิ้น ครูนัทยืนยันตรงนี้นะ คนในกลุ่มของครูนัททั้งหมด ยี่สิบคดีที่เขาฟ้องและรวมทั้งอีกเป็นร้อยคนที่เขาจะฟ้องไม่เคยมีใครแม้แต่คนเดียว ไปกราบตีนพระคึกฤทธิ์ ไม่เคยค่ะ และไม่กราบด้วยค่ะ อืม ใช่ค่ะปรับวาทะกับคนหยาบใครไม่ชอบก็ออกไป แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องพูด นะคะ แล้วบอกเลยนะอีอีกระเทยควายเนี่ยกูยังพูดคำเดิมนะมึงเจอกูเมื่อไหร่ได้เลยนะ มึงเหมือนหมาที่แยกเขี้ยวอยู่ในกรงเลยว่ะ ในวันที่เจอกูที่ไทยนิวกูเห็นหงอเชีย กูเห็นมึงนั่งก้มหน้างุดงุดงุดเลยไก่ทนายปริญญาตรีของมึงอ่ะหัวชนกันก้มหน้างุดงุดงุดเลย ขนาดมหาหมีบอกอะด็อกเตอร์นัทมาแล้วมึงยังไม่กล้าหันมามองกูเลย ใช่ค่ะคลิปเมื่อเร็วๆนี้ค่ะน่าจะเป็นเรื่องเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืน อ่าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จบนะพุทธนะ และถ้าพุทธคิดว่าพุทธยังติดใจอยู่ว่าใช่หรือไม่ใช่ พุทธติดต่อมาหาพี่เลยค่ะพุทธดูช่องแชทได้เลยค่ะ ในบ้านดำค่ะพี่ทักไปแล้วค่ะ แล้วพุทธอยากดูอะไรอยากรู้อะไรมาค่ะพุทธอยากดูหมายจับไอ้ไอ้คนที่พุทธอ่านข้อความมันไหมล่ะมันใช่ไหมล่ะ มันใช่คนเดียวกันไหมจะได้รู้ไง ว่าไอ้คนของไอ้กระเทยเฒ่าของพี่เนี่ย อีกระเทยเฒ่าอ้วนดำของพี่เนี่ย มันใช่คนคนเดียวกับที่พุทธพูดไหมมาดูหมายจับมันสิดูสิใช่ชื่อเดียวกันไหม เอาไหมล่ะ หมายจับอยู่ที่พี่นี่ มาเลย อืม เรื่องนี้นะคะในชีวิตของครูนัทนะคะ ครูนัทไม่เคยเอาพระ ครูนัทไม่เคยทำในสิ่งที่ไม่ดี ให้ความเคารพพระเสมอ ไม่เคย ที่จะ ทุจริตฉ้อโกงหลอกลวงใคร เอาผลประโยชน์ของใคร ไม่เคยค่ะ ครูนัทไม่มีอะไรให้ขุดค่ะ ถ้ามึงขุดกูได้มึงขุดนานแล้วค่ะกูไม่เห็นมึงขุดอะไรได้เลยค่ะมึงจะด่ากูซ้ำๆที่คำว่ากูด่าหยาบคายมั่งล่ะกูหิวแสงมั่งล่ะ นะกูอิจฉาไอเบียมั่งล่ะ นู่นนั่นนี่สารพัด นะหาว่ากูอิจฉาพระคึกฤทธิ์มั่งล่ะกูใส่ร้ายพระคึกฤทธิ์นั่นแหละมึงด่ากูได้เท่านี้กูยังไม่เห็นมึงเอาความชั่วอะไรของกูมาได้เลย เพราะกูไม่มี กูไม่ได้ทำชั่ว เออ ไม่ได้จิตใจร้อนรุ่มหรอกค่ะ ไม่ได้จิตใจร้อนรุ่มหรอกค่ะ มันไม่เกี่ยวกับจิตใจร้อนรุ่มหรอกค่ะมันเป็นเรื่องที่เราต้องชี้แจงค่ะ ทำไมคะการชี้แจงนี่แปลว่าจิตใจร้อนรุ่มเหรอ ฮะ ชี้แจงไม่ได้อย่างนั้นเหรอ สมองสมองสติสติ ก็ได้แค่นี้ไงถูก ก็ไอ้พวกนี้ก็ได้แค่นี้ไง อ๋อไม่หวานเย็นนะคะคุณป๊อกชี้แจงหวานเย็นไม่ได้หรอกค่ะในเมื่อร้อนมาต้องร้อนกลับค่ะ ทำไมคะนั่งด่ากูช่ำช่ำช่ำ นะทั้งคุณพุทธด้วย ทั้งอีกระเทยควายด้วยนั่งพูดถึงกูโดยไม่เอ่ยชื่อเนี่ยช่ำช่ำช่ำแต่มันคือกูค่ะ กูบอกเลยค่ะแล้วกูไม่ฟ้องมึงหรอกค่ะ อีกระเทยควายเนี่ยกูไม่ฟ้องหรอกค่ะส่วนคุณพุทธเนี่ยกูไม่เอาเรื่องค่ะกูไม่อะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่อง เขาไปเชื่ออีกระเทยควายไปงับข่าวมัน ก็แค่งับ ไม่เอาเรื่องละค่ะแต่จะบอกว่า พี่ปรากฏตัวแล้ว ผู้หญิงคนนี้ที่พุทธพูดถึงอ่ะ พุทธน่าจะหมายถึงพี่มันมันหมายถึงพี่เลยแหละเพราะอีกระเทยควายมันหมายถึงพี่ถ้ามันใช่คนเดียวกันนะพี่ถึงบอกพุทธมาดูหมายจับ หมายจับใช่อีกระเทยควายตัวเดียวกันกับที่ที่พี่มีหลักฐานนี่ไหมใช่ไหม ลองมาดูซิมันใช่ตัวเดียวกันไหม ไอ้ที่มันโพสต์เนี่ยแต่ข้อความมันคุ้นๆข้อความมันคุ้นๆใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะแต่ข้อความมันคุ้นๆนะ ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่แต่บอกเลยอีกระเทยควายไม่กล้ากับครูนัทค่ะ มึงทำได้แค่นี้ค่ะ มึงทำได้แค่มึงด่ากูด้วยถ้อยคำหยาบคายเพราะมึงคิดว่ากูไม่กล้าด่ากลับมึงค่ะ อืมขอโทษค่ะกูด่ากลับค่ะ เพราะกูไม่ฟ้องมึงค่ะ ไม่ฟ้องมึงค่ะจะไปฟ้องมึงทำไม ฟ้องมึงไปก็เท่านั้น มึงก็ตอแหลไปเรื่อยไม่ฟ้องละค่ะอีกระเทยควายไม่ต้องไปฟ้องมัน ถึงบอกว่าอย่าไปฟ้องมันไม่ต้องไปฟ้องมัน นะคะ ด่ามันค่ะมันด่ามาด่ากลับมันค่ะ ถูกค่ะเป็นสิทธิ์ที่ต้องชี้แจง ในเมื่อถูกพาดพิงต่อให้คุณไม่เอ่ยชื่อแต่คนก็รู้ว่าหมายถึงกูค่ะไม่งั้นเขาจะส่งไอ้หลักฐานนี่มาให้กูเหรอคะ